กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ครับช่วงนี้น่าตื่นเต้นทีเดียวครับเพราะว่าเหลือเพียงโรงเรียนเดียวเราก็จะทราบแล้วล่ะครับว่าโรงเรียนใดจะเข้าไปสู่รอบแชมป์ประจำเทอมที่นอนมาในอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกจากจังหวัดพิษณุโลกซึ่งก็ลอยลำเข้าไปรอในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมอย่างแน่นอนแล้วล่ะครับด้วยคะแนนที่สูงถึงเก้าคะแนนตอนนี้ครับเรามาลุ้นกันต่อว่าน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลจังหวัดสุโขทัยว่าจะสามารถทำคะแนนไล่เบียดโรงเรียนวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมาที่ทำคะแนนได้ถึง แปดจุดเก้า คะแนนได้หรือไม่เราไปลุ้นผลคะแนนพร้อมๆกันเลยครับ
ประกาศเลยค่ะพี่โน้ตขากดดันตั้งแต่ ช่วงที่แล้ว
ยังยังไม่ประกาศเราอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ลุ้นกันด้วยแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ทราบแล้วนะครับว่า โรงเรียนอะไรจะได้เข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอมของเรา
ค่ะ
นะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับตอนนี้ ได้ชิงแน่แต่
จะได้ชิงกับใครใคร
จะได้ชิงกับใครเออ
นะ ระหว่างโคราชกับสุโขทัย
เขาทำคะแนนไว้สูงมากแต่ โรงเรียนวัดสระแก้วนครราชสีมาเขาทำได้ แปดจุดเก้า
จุดเก้า อาจจะแปดจุดเก้าห้า
ต้องได้มากกว่า
แปดจุดเก้าหนึ่ง ก็ชนะได้เหมือนกันเอาละครับคุณผู้ชมครับและ โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์ ทำคะแนนไปได้ แปด จุด แปดจุดห้าครับ ไม่ผ่าน
อ๋อ
ไม่ผ่านนะครับ
แสดงความยินดีกับนครราชสีมานะคะคุณได้อยู่แข่งต่อค่ะรอบแชมป์ประจำเทอม
โอ้ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรลูก
ขอโทษนะบรรยากาศในวันนี้นะครับ
ไอ้ร้องให้กอดพี่ได้กอดพี่ได้
ทีมที่ไม่ได้ผ่านเข้าไปชิงกับทีมที่ได้ชิง
ไม่เป็นไรลูก
ก็น้ำตาไหลไม่แตกต่างกันเลยครับคุณผู้ชม
หนูอยากจะบอกว่าหนูทำเต็มที่แล้วนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พูดอะไรกับคุณแม่ไหมลูก
แม่ก็จะร้องแล้วนะฮะ
หนูอยากบอกว่าหนูทำเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้หนูทำไม่ได้ค่ะ วันหน้าหนูจะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ
ตัดสินกันนะ
ตรงนี้
ทำใจยากเหมือนกันเนาะพี่ฝน
ทำใจยากแล้วก็ลำบากใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนนี้เก่งหมดเลย
อืม
อย่างที่บอกลุงโน้ตบอกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะแต่ว่าเวทีไหนก็ตามมันก็ต้องมี มันต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ
นะคะบนโลกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ว่าอยากจะให้เอา ความรู้หรือว่า
ประสบการณ์
ประสบการณ์ในวันนี้เนี่ยเอาไปปรับปรุงใช้ในอนาคตในวันข้างหน้าเพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องไปเจออะไรอีกมากมายเพราะฉะนั้นเรามีพื้นฐานตรงนี้เรามีประสบการณ์ตรงนี้เราจะได้เปรียบคนอื่นที่เขายังไม่เคยมาแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าได้กำไรมากแล้ว
ครูเบิร์ตมีอะไรจะพูดกับน้องๆไหมครับ
คือตัวตัวผมเองเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนนะครับเคยมีประสบการณ์ในการเต้นอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เข้าใจว่าบางทีการร้องไห้นอกจากเสียใจแล้วเนี่ยบางทีเป็นเรื่องของการเหนื่อยน้ำตาที่ไหลมันคือเหงื่อที่ออกมาจากใจครับ
ครับผม
เพราะว่าได้ฝึกฝนได้ซ้อมได้อะไรมาตั้งเยอะแยะเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าเออมันหมดละมันหมดตรงนี้มันเหนื่อยแค่นั้นเองเสียใจได้ไม่เป็นไรแต่เราก็ลุกขึ้นมาใหม่ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ
บางทีทีมที่ชนะก็ก็ร้องไห้ได้ก็เพราะว่ามันเป็น
เหงื่อที่ออกมาจากใจ
เอาละค่ะขอบคุณพี่ฝนกับครูเบิร์ตมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณ
มาให้กำลังใจน้องๆนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเป็นเทคนิคดีๆที่พี่ฝนกับครูเบิร์ตมอบให้นะคะ
หนูจำไปลูกแล้วไปปรับใช้ได้เลยนะคะ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์จากจังหวัดสุโขทัยนะคะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน แอล เอ และจานดำไดนาแซดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะลูก พักผ่อนนะลูกนะ
โชคดีลูกโชคดี
ไม่ต้องร้องแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
น่ารักจะตาย
ไม่เป็นไร โอ้หนูมาทำได้หนูมาได้ขนาดนี้พอใจลูกครูบอกแล้วไงไม่เป็นไร แค่นี้นี่ครูก็ภูมิใจแล้วลูกดีมากแล้วมาใหม่หนูเพิ่งเคยเวทีครั้งแรกหนูได้แค่นี้ครูก็พอใจแล้วลูก
และจากการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง โรงเรียน ตอนนี้เราได้ สอง โรงเรียนที่ทำคะแนนสูงที่สุดเพื่อที่จะได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมแล้วล่ะครับ นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกจากจังหวัดพิษณุโลกและโรงเรียนวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมา สำหรับกติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมทั้งสองโรงเรียนจะต้องทำการแข่งขันเพื่อสะสมคะแนนกันสองรอบสองสัปดาห์ด้วยกันโดยในสัปดาห์แรกจะเป็นการแข่งขันในรอบเพลง battle หรือเรียกกันง่ายๆว่ารอบดวลเพลงนั่นแหละครับซึ่งทั้งสองโรงเรียนจะต้องร้องและเต้นในบทเพลงเดียวกันแบ่งท่อนกันร้องโดยจะมีการจับฉลากลำดับในการร้องก่อนและหลังซึ่งเพลงที่ใช้ จะเป็นเพลงที่ทางรายการกำหนดให้ และแน่นอนครับ ยังคงเป็นบทเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งประพันธ์โดยครูลบบุรีรัตน์ในรอบนี้แต่ละโรงเรียนทำคะแนนได้เท่าไหร่ ก็จะเก็บเป็นคะแนนสะสม และนำมารวมกับคะแนนในรอบต่อไป และการแข่งขันในรอบต่อไปนั่นก็คือ การแข่งขันในรอบเมดเล่แต่ละโรงเรียนจะต้องนำเพลงสามเพลงมาร้อยเรียงต่อกันให้เป็นการแสดงหนึ่งชุดโดยกำหนดเวลาในการโชว์ไม่เกินโรงเรียนละห้านาที โรงเรียนใดสามารถทำคะแนนสะสมจากทั้งสองรอบได้มากที่สุดก็จะได้ครองตำแหน่งแชมป์ประจำเทอมชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ไปเลยครับ
เดี๋ยวคุยความรู้สึกกับน้องก่อน
ถามนี่เลยอนุบาลพิษณุโลกนะคะน้องสแตมเป็นไงบ้างคะลูก
เป็นไงมีความมั่นใจอะไรขนาดไหนไหมลูก
มั่นใจอยู่ค่ะ
นี่ถามคนนี้
แม่ค้าจะมา
นี่ดีกว่า
เป็นไง
แม่ค้าตาหวาน
เป็นไงเนี่ยกติกาที่ลุงโน้ตพอสู้ไหม
สู้ค่ะ
อ่าจะมีการมาขายข้าวขายของอีกไหมคะ
ก็จะเอาของมาฝากด้วยค่ะ
อันนั้น
ก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ที่บ้านนะคะขอให้เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
โรงเรียนวัดสระแก้วลูก
หนักใจไหมคะ
ก็นิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยค่ะแล้วรอบสองหนูต้องร้องเม็ดเล่ค่ะหนึ่งสามเพลงห้านาทีคิดว่าเราจะเฉือนคะแนนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้
เสียงต่ำด้วยนะว่า
พูดน้อยพูดน้อย
เอาละค่ะคู่นี้นะคะน่าสนใจมากๆเพราะว่าคะแนนต่างกันแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเองอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะติดตามชมเลยค่ะว่าชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ในสัปดาห์หน้าความมันจะเป็นยังไงนะคะแต่ช่วงนี้มันขนาดนี้แล้วช่วงหน้าค่ะชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์นะคะระดับมัธยมเข้มข้นไม่แพ้กันเลยนะคะห้ามพลาดกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ